สวัสดีครับ AIS Play นะครับขอนำคุณผู้ชมมาที่สนามกีบบัวนะครับติดตามรับชมการแข่งขันกับฟุตบอลรายการ M150 Championship หรือว่า ThaiLeague 2 ครับเป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับระหว่างเจ้าบ้านนะครับเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดต้อนรับการมาเยือนของลำปาง FC ครับ
ฝั่งเจ้าบ้านนะครับวันนี้เสือคนแรกผู้รักษาประตูเป็นปรินกุลชรแนวรับเป็นมาลอนดาซินวามาฝั่งทีมเยือนลำปางวันนี้เป็นสุชินเย็นอารมณ์นะครับผู้รักษาประตู
เอาครับผู้ตัดสินนะครับสมคิดสารพิมพ์ครับให้สัญญาณเริ่มเกม ลำปางครับวันนี้มาในชุดสีเทานะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้าย ระยะค่อนข้างไกลเลยครับยูกิบัมบะเปิดโค้งเข้ามาลูกนี้ต้องมงสกัดครับโอ้โห ก็เจอเบียดอยู่เลยครับทางผู้เล่นของลำปางจังหวะเทคลูกนี้ไม่ถนัดแนวรับของลำปางนี่สบายเลยครับ เอาบอลหลุดมาถึงมัสซาโรยิงด้วยขวาลูกนี้โอ้โหแหม ไปติดเซฟ ปรินเลยนะครับและได้เตะมุมด้วย
ว่า ได้ลุ้นเลยนะครับ เช็ดหนึ่งจังหวะบอลถึงว่ามัสโลได้ พลิกจริงครับแหมลูกนี้
ยูกิบัมบ้าครับเปิดยาว ให้มาที่กฤษณะ เจอกับจักริดนะครับ พลิกบอลเล่นต่อได้โอ้โหแหวกมา2เลยครับลูกนี้สุดยอดจริงๆครับกฤษณะและเจอเตะล่วงลงไปในเขตโทษผู้ตัดสินไม่ให้นะครับ
แหมจังหวะ
เอาแล้วยังไงนะเป่าให้จังหวะนี้ครับให้ฟาวล์กับทางเจ้าถิ่นปรินครับต้องเตะทิ้งออกไปก่อนครับ นะครับดักเก็บได้หมดเลยครับลำปาง เข้ามาตรงกลางที่คูตินโย วีระยุทธครับ ลองยิงเองลูกนี้เอาแล้วได้ประตูเลยครับโอ้โหจังหวะยิงไกลของวีระยุทธศรีวิชัยเด็ดขาดจริงๆครับประตู
มาดูจังหวะที่จังหวะ หาเหลี่ยมยิงเองนะครับยิงหักข้อไปคือขาหลัก ทางเปลนเนี่ยมันเทไปทางซ้ายครับ พอบอลยิงมาขวาเนี่ยแหมมันไม่ทันเลยครับ ดูครับแหมเป็นลูกยิงหักข้อที่สวยงามครับ
รัฐศักดิ์ออกไปทางซ้ายลูกนี้ตบกลับเข้ามาก็ยังไม่ผ่านครับมีโอกาสโยนเข้ามาอีกครั้งจะให้กับโจนาธานเฮสลูกนี้ก็แฮนด์บอลไปแล้วครับเอ้าแล้วจะไปมีเรื่องกันครับ โจนาธานเฮส ต้องคุมอารมณ์หน่อยนะครับ
ค่อนข้างจะชัดเจน กระโดดขึ้นไปแล้วแหมกางแขนออกไปบอลกระทบแขนเขา
เหลี่ยมนี้น่าจะเป็นทางยูกิบัมบะเลยครับ กำแพงถือว่าเยอะเลยครับ ปั่นโค้งเข้ามาลูกนี้มันยัง มุดไม่พอครับ ผู้ตัดสินน่าจะปล่อยให้ปินเปิดบอลออกมาก่อนครับแล้วก็เป่าจบครึ่งแรกไปครับ เป็นทางลำปาง FC ครับบุกมานำเมืองกาญจน์ยูไนเต็ดอยู่1-0นะครับ เดี๋ยวต้องดูครับ
หนึ่งแต้มก็ยังไม่เพียงพอนะครับถ้าแพร่ยูไนเต็ดชนะเนี่ยเมืองกาญจน์ต้องชนะอย่างเดียวด้วยนะครับ ต้องยิงถึง2ประตูด้วยกัน
เอาครับเกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ มาล่อนลูกนี้แทงหลุดเลยครับโอ้โหแล้วมีโอกาสยิงครับได้หรือไม่ครับโอ้โหสกัดออกมาได้ก่อนครับผู้เล่นของลำปางเกือบไปแล้วครับจังหวะทีเด็ดของโจนาธานเฮส
จังหวะแทงตรงๆมาแล้วแหมมาร์กตัวไม่ดีครับคุมไม่อยู่ปล่อยให้หลุดไปครับตรงนี้ชิปมาด้วย เข้าแน่นอนครับถ้าเกิดว่าเคลียร์ไม่โดนนะครับกองหลัง แหมดีว่าลูกติดเซฟนิดนึงครับ
เปลี่ยนออกมาทางซ้ายบ้านครับพงพัฒน์ ตัดเข้าในลองสองลูกนี้ก็ไปติดหลังของยูกิบัมบะได้อีกครั้งหนึ่งที่สู่เชาครับเปิดต่อมาได้สวยเลยครับดึงหลอกหนึ่งจังหวะครับเฮแล้วยิงลูกนี้ไปชนเสาครับยังไม่ได้ประตูครับโอ้โหเมืองกาญจน์ต้องเตะทิ้งออกมาก่อนครับจากอาวุธ ยูกิบัมบะครับจะเป็นคนเปิดเข้าไปลูกนี้โยนแล้วมีโอกาสได้บงลูกนี้เอาและได้ประตูครับ จากราวุธส่งมาครับมีโอกาสได้โขกเต็มๆครับเป็นประตูที่2ของลำปาง FC ตอนนี้
ครับเปิด corner มายูกิบัมบะนี่ให้ลอยตัวโขกกาอากาศโอ้โหเต็มเหนียวครับโขก ก็เปิดได้แม่นยำครับตรงนี้ นี่ครับลอยตัวเทคคนเดียวครับแหมอีกตัวที่ประกบอยู่ไม่ขึ้นนะครับ
เปิดเข้าไปลุ้นในเขตโทษและยิงได้แล้วครับ1ประตูครับโจนาธานเฮสแม่
เปิดเข้ามาลูกนี้กองหลังเหยียดไม่ถึงแล้วก็เข้าฮอตมายิงคนเดียวไม่เหลือครับ
ให้มาสวยจริงๆครับกันตพลคีรีแรงครับผู้เล่นสำรอง บอลมาอยู่ที่เดวิสัน แหมเอาชนะณัฐพงษ์มาได้ตัดเข้าไปตรงกลางแล้วครับเดวิสันรอเพื่อนอยู่ไม่มีใครเติมเลยครับ นี่ครับไหลสั้นๆมาที่ชาวิน กลับไปทางซ้ายและยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยครับโอ้โห ประตูฝังเลยครับล่อนเลยครับทางโค้ชต้นสุกิจโยธีกุล เนี่ยครับเด็ดขาดจริงๆครับลูกยิงของณรงค์กรบัวศรีครับผู้เล่นสำรองของลำปาง ก็ลงมาพร้อมกับเดวิสันเนี่ยแหละครับ เปิดลูกนี้ต้องชกทิ้งออกมาก่อนครับสุชินและมีโอกาสยิงสวนเลยครับณัฐพงษ์ แต่บอลมันก็ยังไปตรงตัวทางสุชินนะครับ
แหมเดี๋ยวเสียเวลาครับ <laughs> สิพวกจบเลยแล้วกันไม่ต้องเตะครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับเป็นนั้นว่า ลำปาง FC ครับบุกมาชนะเมืองกาญจน์ ยูไนเต็ดไป3-1ครับ
ก็สำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้เราทั้งสองคนก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมชูศักดิ์วงศ์ทองดีและคุณวันกล้าขวัญแก้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ